สวัสดีครับผมชาติ เจริญทรัพย์นะครับ พาพี่น้องมาชมวิดีโอ2ครับวันนี้วันเสาร์ มาดู PC 70 รุ่น 8 ครับ ลอกนาบางๆครับพี่น้องนะ ดูกันใกล้ๆเลย มาดูเล็กพริกขี้หนูครับฉายา โอ้ลอกบางมากตรงนี้ ประมาณ โอ้ยตรงนี้10 เซนเองครับพี่น้อง แต่อาจารย์กบเอาได้กินครับ ไม่ใช่ปัญหาครับ จัดเต็มอุ้มเหมือนกันนะขนาด10 เซนนะพี่น้องนะ รถใหม่ก็คอยดูว่าตอนนี้2 ปี พออายุเขาสัก5 ปีจะเป็นไงครับพี่น้อง นะครับ รถขุดก็ต้องดูกันยาวๆครับ ไม่ใช่ว่า เวลาซื้อรถก็ต้องดู ว่ารถใหม่หรือว่ารถตลาดไหมนะครับ การซื้อรถขุดก็มีหลายปัจจัยนะพี่น้องนะ ครับ ปัจจัยแรกก็คือ1รถตลาดไหมนะครับ เวลาจะซื้อขายนี่คล่องไหมซื้อง่ายขายคล่องไหม2ก็ต้องดูว่าหาอะไรง่ายไหมนะครับ อะไรง่ายไหม การบริการดีไหมนะครับ อันที่3ก็ต้องดูเครื่องดูปั๊มนะครับ ว่าเป็นใช้เครื่องอะไร นะครับใช้เครื่องอะไรอะไรหาง่ายไหม แล้วก็ ดูวัดรอบนะพี่น้องนะ อันที่4ต้องดูวัดรอบเครื่องด้วยว่าต่ำไหม ถ้าเลย 2,000 นี่ไม่ดีครับถือว่า สิ้นเปลืองเชื้อเพลิง นะครับ แล้วก็การบริการ ครับบริการดีไหมหลังการขาย นะครับ ต้องดู แล้วก็ดูบุ้งกีด้วยพี่น้องนะดูบุ้งกีรถด้วย ว่า แข็งแกร่งไหมใหญ่ไหมนะครับ ดูว่า ใช้ตัวเดินอะไร เอวอะไรปั๊มอะไรอะไรหาง่ายไหม นะครับ เพราะว่าถ้าเราเอามาใช้ อะไรไม่มีถือว่าสำคัญนะครับ ก็รถขุดที่ใช้ เดี๋ยวนี้ลูกผสมเยอะนะครับไม่ว่าจะเป็นเครื่อง komatsu เครื่องคอมมิน หรือว่าเครื่องแคทหรือว่าเครื่องอิซูซุหรือว่ามิตซูนะครับ ใช้กันเยอะฮีโน่นะครับยันมานะครับเราต้องดูว่า พูดง่ายๆว่า อะไรต้องหาง่ายนะพี่น้องนะ เพราะว่าเมืองนอกนี่เขาใช้รถขุดแค่4 ปี แต่บ้านเราใช้เป็น100 ปีครับงั้นจะต้องเรื่องอะไรนี่ ถือว่าสำคัญนะครับเวลาแม่ แค่ น็อตตัวเดียวก็ยังมีปัญหานะน้องหาไม่ได้ นะครับ ก็ถือว่าสำคัญ นะครับ ส่วนเรื่องรถตลาดนะพี่น้องก็รู้นะ ว่าเวลาใช้ไปสัก 5-6 ปี7 ปีเบื่อนะอยากเล่นรุ่นใหม่ เวลาขายก็ได้ราคานะครับ ได้ราคาแล้วก็เป็นที่ต้องการของตลาดนะครับนั่นก็สิ่งสำคัญ ส่วนพี่น้องดูรถเวลาดูรีวิวหรือว่าดูช่องชาติ เจริญทรัพย์หรือหลายๆช่องครับ ดูแล้วก็เห็นรถเร็วนะครับ ว่าค่ายนู้นเร็ว ค่ายนี้แรง รถเร็วบุ้งกีจะเล็กนะครับถ้ารถใหญ่บุ้งกีจะช้างั้นเวลาซื้อรถเราต้องดูบุ้งกีกันนะ มีกี่ลูกบาศก์เมตร 0.8 0.9 หรือว่า1คิวหรือว่า2คิว3คิวนะครับดูด้วย นะครับส่วนเรื่องราคาก็ ว่ากันตามเนื้อผ้านะครับ ก็เราสู่กันฟัง <laughs> นะ ตอนนี้อาจารย์กบก็ลอกกันพี่น้องนะนี่เปิดนาใหม่ ก็ ไปเรื่อยๆครับ เดี๋ยวมีเจ้าของนามาอยู่เดี๋ยวคุยก่อน โอ้ยังไม่คุยเอาให้จบคันนี้ก่อนนะครับ รถวิ่งกัน8 คันเลยนะพี่น้องนะ เอา8 7โอ้หายคันเตอร์คันหนึ่งครับ7 คันครับ7 คันโทษทีนะพี่น้อง ปกติต้องเป็น8นะ จัดเต็มครับ นี่ใช้ไปเถอะพี่น้องเติมเชื้อเพลิงอย่างเดียว วันละ3แกลลอน4แกลลอนนะครับ วันนี้น่าจะ4แกลลอน นะครับจัดเต็ม ลักษณะไม่เจาะลึกนี่ก็จะไม่เปลืองน้ำมันนะครับ แต่ว่าถ้าเราขุดบ่อลึก ก็จะเปลืองน้ำมัน ก็จะเปลืองน้ำมันหน่อย แต่ถ้าอย่างนี้ เขาเร็วอยู่แล้วครับเจอดินอ่อน ก็ตักใส่สมอสีเขียว นะครับ FC มาอยู่กับชาติ เจริญทรัพย์นี่ได้เดือนละ 40,000 40,000 นะพี่น้องนะรถดั้มคันนี้ เพิ่งถอยมา เงินชัวร์ครับไม่มีเบี้ยวครับพี่น้องนะ ได้ตามสิทธิ์ของท่านนะครับ ก่อนที่ผมจะ ลุยงานก็ต้องถามก่อนว่า วิ่งได้นะราคาแค่นี้แค่นี้นะต้อง meeting กันก่อนนะครับ ไม่ใช่มีบางทีมนะครับที่ว่าวิ่งอย่างเดียวไม่ได้สนใจว่าราคาจะให้เท่าไหร่ เราก็ต้องบอกรถดั้มด้วยว่าได้เท่านี้ครับได้เท่านี้วิ่งได้เท่านี้รับได้ไหม120 103 104โอเครับได้นะครับ เดี๋ยวผมจะไปรู้สึกว่า นาข้างๆเขาจะ อยากจะมีเรื่องกับผม <laughs> เดี๋ยวไป เจรจาหน่อยครับสักครู่ครับพี่น้อง ตอนนี้ก็ไปเจรจาเรียบร้อยพี่น้องนะ มาชมกันต่อ นี่ครับลอกบางๆ โอ้ นี่บูทเริ่มหลวมแล้วครับ นู่นเลยครับสงกรานต์แล้วพี่น้อง น่าจะได้หยุดทำ KS มาเอาอีกแล้วครับ เดี๋ยวพาไปดูบุ้งกีใกล้ๆครับพี่น้อง ฝั่งนี้บังเอิญว่ามีต้นไม้นะครับนี่ โอ้มีดอกด้วยครับ เมื่อกี้ไปเจรจาน่าจะไม่แน่อาจจะได้ลอกครับพี่น้องนะได้ลอกอีกประมาณ3 ไร่ 3 ไร่ก็ประมาณ300 เที่ยวครับ400 เที่ยว ก็เวลาไปโน่นไปนี่ก็หาดินนะพี่น้องนะ มี FC หรือว่าพี่น้องอยากว่าจะซื้อรถขุดมาจะหางานยังไง นะครับเดี๋ยวคุยให้ฟังหน่อยอันดับแรกก็ถ้าซื้อมาแล้วก็ มีทีมงานเนาะมีดัมมีอะไรมาร่วมวิ่งแล้วก็ ให้ช่วยกันหาดินวิธีหาดินก็คือ1ทำนำบัตร นะครับแจกทั่ว อำเภอนะครับทั่วตำบล แล้วก็ผู้ใหญ่บ้านกำนันอบต. หรือว่าเพื่อนที่รู้จักนะครับ อันที่3ก็คือนายหน้า เรารู้ว่านายหน้าแต่ละหมู่บ้านมีนายหน้าเราก็ไปจีบเขานะครับ ให้นำบัตรเขาแล้วก็ตีสนิท แล้วก็ คือ ช่วยเหลือกันนะครับ ให้หางานให้แล้วก็ค่าคอมมิชชั่นก็อาจจะ10%หรือไม่ก็ ส่วนใหญ่ก็เที่ยวละ20 บาทอะไรนะครับหาดิน10 บาท ที่เท10 บาทนะพี่น้องเป็น20นะครับแล้วแต่พื้นที่กัน แล้วแต่จังหวัดแล้วแต่ตำบลจะราคาดินสูงแพงแค่ไหนนะครับ ถ้าราคาดินสูงก็ค่าคอมมิชชั่นนายหน้าก็จะแพงขึ้นนะครับ ก็ว่ากันไป นะครับหาง่ายๆพี่น้องนะ ก็หนึ่งก็ แล้วเราก็ต้องเป็นอัธยาศัยดีนะครับหา แล้วก็บางทีเราก็หาดินเจอดินสูงๆนะครับ ที่ว่าทำนาทำอะไรไม่ได้เพราะว่าไม่มีน้ำนะครับเราก็ไปเสนอเขา ว่าเดี๋ยวมาปรับนาให้นะ ปรับที่นาให้ เดี๋ยวจะ เราก็อาจจะให้นะพี่น้องนะ ก็ต้องถามไปเรื่อยนะพี่น้องนะขุดสระให้ฟรีอะไรเงี้ยผมเอาดินคุณได้สระนะครับก็คุยกันไป ง่ายๆนะครับ ว่าจังไหน ฮะ วัดนะ เทยัง
ไปแล้วรถ
<laughs> เหรออ๋อ โอเคเทวัดจำไว้ก่อน ให้บอก100 กว่ารถนะ
แล้วผมเห็นบอกว่าเฮ้ยจะเอาว่าร้อยต้นพ่อ เขาเห็นว่าจะเอาแล้วเดี๋ยวเทไป10 รถก่อน
อ๋อ เอาเทคันเดียวพอก่อนเด้อ แค่นั้นก่อน ครับ
วิ่งอยู่เดินหน้าวัด
อ๋อเทบ่อน้ำบ่ เทบ่อน้ำหรือไง
บ้านน่ะตรงร้านค้าน่ะ
อ๋อครับครับครับ อ๋อไม่เป็นไร เราเทมาจำเที่ยวหนึ่งแล้วโอเค ไม่มีปัญหา ของกำนันจะเต็มยัง ยังเหรอทั้งวันเลยเนาะ เยอะอยู่เนาะ ครับครับ ดินมันสวยเนาะ โอ้พี่น้องนะคุยไปคุยมาเดี๋ยว ผมต้องขอตัวก่อนครับเดี๋ยวไปดูงานแป๊บหนึ่ง ตอนนี้ก็ลุยแล้วครับลอกไปเรื่อย ไปดูผมจะไปดูที่ครับดูที่ขุดมีขุดบ่อประมาณ1 ไร่เดี๋ยวไป ดูลักษณะการวางแผนก่อนครับวางแผนล่วงหน้าว่าช็อตนี้เสร็จตรงนี้เสร็จก็จะไป มีอีกที่นะครับมีอีกที่แล้วก็วนไปวนมาตรงนี้ดินยังไม่หมดนะครับ ถ้าดูไปแล้วเนี่ยดินเหลือประมาณ200 เที่ยวอ่ะเดี๋ยวจะกลับไปเอาทางนู้นก่อน แล้วค่อยมาเอา
ใช้
ก็
กีทาแต่ใช้กีทา ถ้าเองจะได้รื้อกีทาแบบนี้มากีทาโรคมันมีกล่องใจ
ครับครับเดี๋ยว
โอ้อันยิ่ง
บอกตบแล้ว บอกแล้วเดี๋ยวให้ปก จะปกนู่นครับครับ
ปวด ไปโตไปอย่างนี้แค่ไปซอยจูครั้ง
ครับครับ
อันนู้นไปซอยจูครั้งมันเอ้ยไปเริ่มเรื่องวันไหนต่อ
บา
โอ้ยจุดมันวันนี้
ก็วิดีโอชุดนี้ขอจบก่อนนะพี่น้องนะฝากกดติดตามด้วยครับสวัสดีครับ เอาให้คุณป้าด้วย กินเปล่า